นี่หลังจากเตรียมผิวเสร็จนะครับ วันที่3เตรียมผิวไป4รอบ4รอบครึ่งคันนี้ ว่าหนักหน่วงมากนะครับ เนี่ยลูกค้าเห็นขาวๆเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ขี้ดินนะอันนี้คือคราบคือเรียบแล้วพ่นได้หมดแล้วพวกนี้อันนี้คือคราบน้ำ คือหนักหนัก มันทำให้ผมรู้ว่า เราไม่สามารถเหมือนไซส์เนี่ยไม่สามารถทำ 5,900 ได้ทุกคันเพราะว่าแต่ละคันมาไม่เหมือนกัน แบบเหมือนเนี่ยมายางมาตอยเนี่ยเหนียวนะเหนียวกว่าสีประมาณ2เท่า2เท่า3เท่าความรู้สึกผมอะเพราะผมก็เคยลอกรถที่มันเป็นสีเนาะกับเป็นยางมาตอยแล้วเนี่ยลูกค้าดูเห็นไหมความที่มันเหนียวปกติรถปกติถ้าเราลอกมันจะเป็นเหล็กใสเลยนึกออกไหมแต่นี่มันขึ้นแดงแต่เนี่ยพ่นได้นะเนี่ยลูกค้าฟังเสียง เห็นไหมคือมันสะอาดแล้วสามารถพ่นได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มพ่นแล้ว หนักเลยคันนี้รถลูกค้าเขาติดตามผม ตั้งแต่ตอนเปิดร้านใหม่ๆ แต่เขาทักมาแล้วก็ไม่ตอบตอนนั้นเพราะผมยังไม่ได้เปิดไอ้นั่นนะครับไอ้การตอบอะไรสักอย่างอ่ะ อันนี้ใครที่ทักมาแล้วก็เคยไม่ตอบอะทักมาใหม่ได้นะครับหรือกดยกเลิกติดตามแล้วก็ติดตามใหม่ผมจะได้ติดตามกลับเนาะ หนักหน่วงมากคันนี้ อันนี้ล้อ นี่คือยังไม่ได้แว็กเนาะจะให้ลูกค้าดูด้วยว่าเนี่ยมันคลีนที่ผิวจริงๆมันไม่ใช่ว่าเอาแว็กมาโปะเพื่อให้ใหม่เพราะรถคันนี้ผมถูไป4รอบเฮ้ย3รอบล้อ3รอบเพราะมันเข้าเนื้อนะครับมันเข้าเนื้อแบบมันรุนแรงกว่าทุกคันเลยที่ผมทำมาเรื่องคราบนะรุนแรงกว่าทุกคันเลย ท่อนี่ก็เดี๋ยวจะพ่นสีเทาให้เนาะ สีเทาสีแบบเนี้ยแบบเกียร์เนี่ยเพราะว่าขัดไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเขาพ่นสีมาเละเทะแต่ถ้ามาเป็นสนิมแบบเนี้ยขัดเหมือนใหม่เลย พ่นมันแพงกว่านะกับขัดอ่ะ แต่คันเนี้ยผมไม่บวกแล้วก็คือไม่เป็นบทเรียนให้กับเราเนาะไม่บวกลูกค้าแล้วก็คือทำให้ไปเลย ต่อไปอ่ะเดี๋ยวผมจะอัปเดตใหม่ให้ก็คือทุกคนอ่ะจะต้องได้เท่าเทียมกัน ทำอันไหนอันนั้นเหมือนกันหมดเลยสมมุติไซส์เนี่ย 5,900 ก็ได้ทุกอย่างเหมือนกันแต่ถ้าคันไหนมาผิวหยาบ ลูกค้าต้องการลอกอันนั้นแหละต้องบวกเพิ่มเนาะเหมือนลูกค้าจะลอกเฉพาะจุดโชว์ก็ได้ลูกค้าจะลอกทั้งคันก็ได้ก็บวกไปกี่วันกี่วันก็ว่าไป เนี่ยเพราะถ้าเป็นรถปกติลูกค้านึกออกไหมรถที่มาผิวปกติเลยอ่ะ ผมไม่ต้องมานั่งขัดแบบนี้ผมลงกระดาษทรายปุ๊บสร้างเส้นปุ๊บแล้วก็พ่นได้เลยแต่อันนี้ต้องขัดต้องอะไรโอ้3 วันแล้วนะ จริงๆวันนี้ต้องล้างดีเทลแล้วคันเนี้ย โอเคมาถ่ายให้ดูใหม่ครับ